ร้านอาหารและคาเฟ่ Three Monkeys นะคะ ร้านนี้ก็อยู่ในเขาเลย ก็จะเป็นป่าป่าเขาเขาๆ แล้วก็วันที่เรามาเนี่ยคนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็รอคิวอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาตินะคะ ต่างชาตินิยมที่จะมาเที่ยวเยอะเพราะว่ามีกิจกรรมหลากหลายให้เล่นด้วย บรรยากาศดีมากค่ะ วันที่เรามาก็คนค่อนข้างจะเยอะ ผู้สูงอายุก็จะขึ้นลำบากนิดนึงเพราะว่าขึ้นบันไดไปค่อนข้างจะสูง บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ร้านนี้ก็จะมีมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายมุม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องแอร์ วันที่เรามาเรามากันหลายคนก็จะต้องนั่งห้องแอร์ที่เป็นห้องรวมนะคะ เนื้อที่ของทางร้านกว้างขวางมากค่ะ มาร้านเนี้ยเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันได้เลยก็คือเช้า แล้วก็มีอาหารกลางวันให้สั่งทานได้ แล้วก็นั่งต่อได้จนถึงบ่ายๆเย็นๆนู่นเลย ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ ก็มานั่งชิลๆที่ร้านนี้ก็
สวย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 
สามารถอยู่ได้ทั้งวันค่ะ
แต่ว่ากลัวหวาดเสียวพี่เนี่ยเป็นร่องเป็นร่องลงไปเนี่ย
ให้ยืนหน่อยใช่ไหม เอาไหม จริงๆเขาต้องถอดรองเท้าไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องถอด
ต้องเหรอ เอามา ยืนได้แค่คนเดียววะ
ค่ะ มาดูกันนะคะ <laughs> ว่าเราจะหล่นไหม <laughs> คลิปนี้นะคะ อ่าเขาเรียกว่าทุ่มทุนสร้างค่ะ นี่นะคะ นอนได้เลย ถ้าหล่นก็หล่นเลยนะคะ
เออ
นอนอาบแดดค่ะ
<chuckles>
<laughs> เป็นยังไงคะพี่อัง
<chuckles> พี่เสียวพี่เสียว
เดี๋ยวนะคะ มันไม่ตกหรอกค่ะพี่
มันไม่ตกใช่แต่ว่ามันมันแบบเสียวขาไง
แต่ก็ไม่แน่นะคะ <laughs> อาจจะอยู่ที่เราก็ได้ค่ะ
<chuckles>
เดินของซ้ำอะไรเงี้ย
อ่า
ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง <laughs> สู้ค่ะ
แม่ถ่ายวิดีโอทำไม
บรรยากาศเป็นไงบ้างลูก
ฮะ
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
สบายมาก
สบายมาก กลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม
กลัวอะไร
กลัวความสูงไหม
ข้างล่างนั่นน่ะเหรอ
อ่า
จะไม่กลัวถ้าพื้นมันไม่ใช่อันนี้
ฮะ
จะไม่กลัวถ้าพื้นไม่ใช่อันนี้
นู่นไงนะจอยไปนั่งแล้วน่ะ ลองไหม อ่ะลองลงไปสิเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ ไปตรงร่มๆนู่นไปแม่ถ่ายให้
ไม่เอา
ไปสิ
ไม่เอา
ไปสิ ลองดู ท้าใจตัวเองดู อ่า อ่า นั่นแหละ หันหน้ามา โอเค เดี๋ยว หันหน้ามาครับ
ไปดิเขาไม่เอา ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่ง ไม่ต้องไปยืนนะ เขาไม่ให้ยืนที่
อ่ะคอปเตอร์มานั่งนี่ลูก แม่ถ่ายให้ อ่ะ เข้าไปนั่ง
แน่นอนนะลูก เอาจริงเหรอแล้วมีบางรูปที่เขาหันมา
ตั้งละ น่าจะลงมาแล้ว
ค่ะแล้วราคาก็จะอยู่ตรงตรงนู้นค่ะ อ๋อ
นี่ ดีนะที่ไม่ขึ้นไปนะ
กลัวมากเลยตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> กลัวมาก
มาแล้วมาแล้วขออนุญาต นั่นน่ะตังน้ำเห็นตังน้ำแล้วว่า
วืดมาแล้ว
อยู่ไหนแล้วครับขึ้นมาบอกแล้วกันจะได้ถ่ายถูก
นี่ไงนี่ไงวืด <laughs>
เก่งจังเลย
สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมผาดโผนทางร้านก็มี
เนี่ยตังน้ำ
บริการนะคะ ก็ใครที่ชอบ
ตังน้ำก็ตอบได้ไกลนะ
ความตื่นเต้นหวาดเสียวก็ไปลองกันได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ
มายัง วืด วืด
ตังน้ำ
แม่ยังไม่ทันคนเลย
เออ เออ โคต้าคนก่อนสิลูก
คนยังไงให้มันขึ้นมา
ไม่ดูดได้แล้ว อร่อยแล้ว
อันนี้สตรอเบอรี่โซดา
อร่อยไหม อร่อยไหม